วันนี้มาคนเดียวนะคะจริงๆแล้วก็จะมีพวกพวกมาหลายคนแต่เนื่องจากเขาติดภารกิจ ตามวัยค่ะคือพบแพทย์มั่งค่ะแล้วก็มีธุระกันนะคะก็เลยไม่ได้มา สำหรับวันนี้นะคะพอดีมีเรื่องหนึ่งอยากจะมาบอกกล่าวเล่าให้พวกเราฟังเลยค่ะคือ ตัวดิฉันเนี่ยฮะได้ไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ส่งเสริมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เป็นมา สองสาม ปีแล้วค่ะ ทีนี้ คำว่าราชนครินทร์เนี่ยได้เป็นพระราชทานนามมาจากสมเด็จพระพี่นางเธอ กรมหลวงอะไรนะ สงขลานครินทร์นะคะและทีนี้ ท่านเคยเสด็จมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็ พระราชทานเงินไว้ส่วนหนึ่งให้เป็นมูลนิธิของ ราชนครินทร์แต่เนื่องจากการเป็นมูลนิธิเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดตั้งมีคณะกรรมการมีหลายๆอย่างใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย มหาลัยก็เหมือนกับว่า เรื่องตั้งแต่เริ่มจากอธิการคณะอะไรต่ออะไรสภามหาลัยมันก็มีเรื่องที่ต้องเปลี่ยนแปลงกันอยู่ตลอดเวลางานก็ไม่ได้ดำเนินแต่ คณะกรรมการที่เข้มแข็งที่สุดก็คือคณะกรรมการส่งเสริมซึ่งดิฉันก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตรงนั้น ก็ มีดำริว่าจะ ทอดผ้าป่าทอดผ้าป่าเพื่อนำเงินนั้นเข้าในมูลนิธิของสมเด็จพระพี่นางเธอทีนี้เนื่องจากว่าเมื่อประชุมไปเมื่อวันที่หกนี่เองแต่ว่า เอ่อ เอกเอ่อ ใบฎีกาของพระป่าเนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงข้อความเพื่อให้ เหมาะสมนะคะก็เลยไม่ได้นำมาแจกกับพวกเรานะคะ ทั้งซองทั้งเนื้อในนะคะก็เลยอยากจะบอกว่าในปีนี้นะคะ อยากให้พวกเรานะคะได้ร่วมจิตร่วมใจกันนะคะได้ทำตรงส่วนนี้นะคะเพื่อมูลนิธิของสมเด็จพระพี่นางเธอนะคะให้แข็งแกร่งและให้เจริญไปนะคะเพราะว่าเขาจะคิดทำทุกๆปีค่ะ นะคะจะมากจะน้อยก็แล้วแต่แต่ในขณะนี้เขาก็กำหนดไว้แล้วว่า เอ่อมีซองละหนึ่งร้อยบาทนะคะขั้นต่ำแล้วก็ห้าร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งพัน บาทแล้วเหนือจาก หนึ่งพัน บาทใครจะทำมากเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาแต่สำหรับพวกเรา เอ่อซึ่งจะทอดผ้าป่าในเดือนหน้าค่ะน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมซึ่งเป็นวัน เอ่อวันวันอะไรนะวันพระราชวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ แต่ว่าตอนนี้แล้วทีนี้ดิฉันต้องมาเล่าให้ฟังเพราะว่า อาจจะต้องอาศัยคุณชีวินนะคะให้เป็นสื่อนะคะในส่วนของการการการนำทำบุญในครั้งนี้เพราะดิฉันเดือนหน้าตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่ยี่สิบแปดไม่อยู่ยี่สิบเก้าค่ะไม่อยู่ดิฉันจะไปสวีเดนยี่สิบวันเลยไปเร่งซองเขาเขาก็ไม่ให้มาเขาบอกยังมาไม่ได้เนื้อในยังทำไม่เรียบร้อยนะคะก็เลยไม่ได้มาให้บอกพวกเรา ก็ได้บอกกล่าวกันเอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะคะแล้วถ้าอย่างไรก็แล้วแต่ฝากด้วยนะคะฝฉระยองนะที่เข้มแข็งนะคะ ก็จะได้มีโอกาสทำในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบ